เบสหนักเบสแน่นแน่นอนนะครับกับดอกซับ 10 นิ้วแม่เหล็ก 180 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไว้ของเขาขนาด 65 มิลนะครับนะเป็นไว้ทนความร้อนนะโครงชุบโครเมียมนะครับขนาดแม่เหล็กก็ 180 นะครับหนาก้อนละ 20 มิล 2 ก้อนนะครับนะตัวนี้ต้องบอกว่าราคาไม่แพงและเสียงดีมากนะครับนะสำหรับคนที่กำลังมองหาลำโพงซับนะครับ 10 นิ้วเอาไว้ใช้งานนะครับเอาไว้ในรถของท่านหรือจะเอาไว้ทำเครื่องเสียงฟังบ้านนะครับนะตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ผิดหวังนะครับนะเป็นไว้ชุบดำนะครับไว้ทนความร้อนนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับนะดูวัสดุเกรดดีหมดนะครับที่นำมาประกอบเป็นลำโพงตัวนี้นะครับนะโครงชุบสวยงามนะแผ่นเพจสวยทุกอย่างลงตัวนะครับนะสำหรับคนที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือครับไม่ผิดหวังแน่นอน